สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทย 456 รอบนี้แอดมานำเสนอข้อมูลหนังสือของมหาลาภนะคะ เพิ่งลงเป็นงวดแรก ถ้างวดนี้เข้างวดหน้าแอดก็จะตามข้อมูลมาให้อีกนะคะ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ของมหาลาภเนาะ หน้าปกก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เด่นเห็นชัดคือ 3 กับ 0 ติดได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ 2 ตัวนี้ ภายใน 2 ตัว 2 ตัวนี้ 2 ตัวที่จัดมาให้ก็จะมี 30 32 35 01 05 07 ค่ะ 3 ตัวก็จะมี 358 413 093 506 ค่ะ มหาลาภก็แอดลองเปิดดูแล้วก็ไม่มีอะไรมาก จะมีเป็นบางหน้าส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพระ ตัวเลขก็จะให้น้อยตรงนี้ก็จะมี รางวัลที่ 1 คือเด่น หลักร้อยเด่นหลัก 10 เด่นและก็หลักหน่วยเด่นของงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็หลักร้อยก็จะมี 0 4 7 5 หลัก 10 ก็จะมี 3 2 6 8 หลักหน่วยก็จะมี 1 5 3 9 เขาก็จะวงกลมให้ตัวที่เขาเน้น ในแต่ละงวด ส่วนล่าง หลัก 10 ล่างอันนี้เขาจะมี 0 3 5 8 หลักหน่วยเด่นก็จะมี 0 2 6 7 อันนี้ส่วนของ 2 ตัวล่างนะคะ อันนี้คือ รางวัลที่ 1 ประมาณนี้เลย ก็จะมีเป็นพระ หน้านี้ก็ไม่มีอะไร จะมีตัวเลขอยู่หน้าตรงนี้ เห็นชัดไหมเนาะของฟ้าประทาน งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 ตัวเต็งก็จะให้ 9 กับ 7 นะคะ ตัวรองก็ 7 ตัวเต็งก็ 9 2 ตัวก็จะมี 93 90 98 94 63 60 68 64 แล้วก็ตรงนี้ 73 70 78 74 ค่ะ รัติการนรนองนะคะ บนล่างนะคะ 2 ตัวที่บนล่างฝั่งทางนี้ เลขคัมภีร์รวยเด่น8รอง5นะคะ8ก็จะมี 80 82 87 83 81 5 50 52 57 53 51 บนล่างนะคะ3ตัวคู่ใจก็จะมีนี่780 782 787 783 781 750 752 757 753 751ค่ะ โคตรรวยตรงนี้787คือตัวเน้นของเขา787 783 781 757 753 751ค่ะ อาจารย์พลขอนแก่นค่ะ นี่ก็จะมีพระเป็นแค่รูปพระ ท่านไหนที่ชอบพระ ก็จะ หาซื้อมาชมกันได้นะคะของมหาลาภตรงนี้นิดนึง นี่ตรงนี้เลขผีบอก 93 95 05 08 935 508ค่ะ นี่ตรงนี้เลย มหาเลขธงชัยสวยสุด4กับ6 2ตัวก็จะมี 4 3 4 0 4 1 4 7 4 8 5 3 5 0 5 1 5 7 5 8 6 3 6 0 6 1 6 7 6 8ค่ะของแม่วันค่ะ ฝั่งทางนี้ เจ้าพ่อมหาลาภ เด่น8เด่น8รอง3กับ2นะคะ ชุด3ตัวก็จะมี2 8 3 1 8 4 4 2 5 8 4 3 9 2 1 4 0 8ค่ะ ชุด2ตัวบนล่างค่ะมี89มี87 86 84 39 37 36 34 28 27 25 21ค่ะประมาณนี้เลย หน้านี้ก็จะเป็นพระไม่มีอะไรค่ะต่อไปก็จะ เป็นรูปพระ หนังสือมหาลาภก็จะมีประมาณนี้เลย จะมีตรงนี้อีก พุทธคุณเลขเหล็กไหลตรงนี้ แจ่มสุดที่2รองที่0รอง2นะคะ ตรงนี้ก็จะให้ 0 8 0 3 0 5 0 9 1 0 1 3 1 5 1 9 2 8 2 3 2 5 2 9ค่ะบนล่าง ตรงนี้703 709 128 123ค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะ ดูเป็นข้อมูลไปก่อนนะคะไม่ต้องไปจัดนะ ลองเทสดูก่อนฟันธงค่ะหน้านี้2ตัวมา1ตัวที่เขาเน้นให้เลยก็0กับ3ค่ะ งวดนี้ ก็จะมี 0 8 0 5 0 2 3 8 3 7 3 6ค่ะ เด่นของ อาจารย์ประสิทธิ์ก็เด่นที่5รอง1กับ2นะคะ นี่3ตัวก็จะมี351 253 185 205ค่ะ2ตัวก็50 51 53 19 18 25 23 21ค่ะตรงนี้ก็จะเยอะหน่อย นี่เส้นทางรวยให้ที่8 80 89เลขเหนือเซียนให้0 05 06 09ค่ะ หลวงพ่อแก่ค่ะให้9กับ6 079 396 538 97 6530ค่ะตรงนี้เทพสถาพรให้5กับ3มี53 58 32 36 527 630ค่ะฟันธงที่7 71 73 76ค่ะ ฟ้าสังรวยที่2ค่ะ296 23 25 29เลขเด็ดด่วนให้1 12 15 19 0 15ค่ะมหารวยให้458ค่ะมาเน้นๆ41 56 78 39ค่ะ จบเลยจบครบ แล้วนะคะของมหาลาภ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้สำหรับ FC ท่านไหนที่อยากได้หนังสือเล่มไหนก็สามารถเม้มแจ้งเตือนไว้ได้นะคะเดี๋ยวงวดหน้าแอดจะ จัดหามาให้รอบงวดนี้แอดหาให้ไม่ทันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ